คลิปนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวเวนิส เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งทะเลเอเดรียติก เมืองแห่งสายน้ำ เมืองแห่งสะพาน และเมืองแห่งแสงสว่าง นอกจากสถาปัตยกรรมที่งดงามแล้ว เสน่ห์ของเวนิสอีกอย่างก็คือการที่คุณได้เดินเข้าไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าเมืองนี้มีความน่ารักเป็นอย่างมากเลยนะครับ นอกจากตัวของเวนิสเองเนี่ยเรายังพาทุกคนไปเที่ยวเกาะบูราโน หมู่บ้านประมงที่มีตึกสีสันสดใส เหมาะกับการถ่ายรูปเป็นอย่างมากเลยครับ และนี่ก็คือคลิปเวนิสของเรานะครับ ตามไปชมกันเลยครับ
Good morning ค่ะ เช้านี้นะคะเราแวบมาอยู่ที่เวนิสนะคะ เป็นเมืองแห่งสายน้ำและก็เมืองแห่งสะพานนะ เดี๋ยววันนี้ที่เรามาเนี่ยโอ้โหโคตรแจ็คพอตเลยเพราะว่ามี strike นะคะ ไม่ยอมเดินเรือไม่ยอมเดินรถไฟนะ ตั้งแต่ประมาณ สิบโมงถึงบ่ายโมงนะ เราก็เลยต้องเดินเรา parking เสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องเดินเท้ามานะ เพื่อเข้ามาที่เวนิสตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกลางนะคะนะก็เป็นอะไรนะสถานีโรมาอะไรนะ
เปียซาเล่โรมา
เออใช่ ก็จะเห็นว่าคนเนี่ยก็เดินเท้าซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเรือไม่ยอมเดินนะไม่ยอมวิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมเวนิสหนึ่งวันนะเต็มๆกับที่นี่นะ เดี๋ยวเป็นยังไงกันบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ
เรือที่ไม่วิ่งนี่คือ water taxi bus นะ ก็คือเรือเรือฟรีไอ้ที่เรือฟรี
เรือสาธารณะใช่
เรือสาธารณะเออแต่ถ้าเกิดเรือเหมาเหมายังวิ่งอยู่
ใช่ก็ก็ยังเห็นว่ามีเรือวิ่งอยู่แล้วก็มีมิตรมาหาเราอีกเช่นกันนะเขาก็จะมาถามว่าเราจะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปแบบเรือที่แบบจ้างส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะ เราก็เลยเดินกันเข้ามานะคะ ก็การที่เรือไม่เดินนะคะ ก็มีข้อดีบางอย่างนะก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เดินตามซอกซอยต่างๆ ได้เยอะนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปบรรยากาศนะ ก็คือบ้านเมืองเนี่ยที่เป็นแบบยุคแบบเก่าเลยนะ ที่เขายังอนุรักษ์ไว้ก็ยังสวยงามอยู่นะ ก็ถ่ายสวยได้ทุกมุมเลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครมาอิตาลีเนี่ยก็ต้องกินเจลาโต้ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยร้านอร่อยมันก็มีนะ จะอยู่แบบใกล้ๆตรงจุดที่เป็นท่องเที่ยวที่เยอะๆ ตอนนี้เราเดินลัดเลาะมาแล้วก็ซื้อทานก่อนนะคะ อันนี้เขาขายเริ่มต้นที่หนึ่งสกู๊ปเนี่ยสองยูโร ถ้าสมมุติว่าสองสกู๊ปเนี่ยก็คือ สามจุดห้า ยูโรก็ถูกกว่าอีกนิดนึงนะ ก็โอเคแหละ พอใช้ได้นะ ก็อร่อยนะคะ เราสั่งพิทาชิโอมากับ ทีรามิสุนะ แต่ว่าที่เห็นคนอื่นสั่งพานาคอตต้ามาก็อร่อยนะคะ ลองรสชาติแปลกๆก็ดีนะ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ค่ะ แล้วเราก็เดินมาถึงสะพานรีอาโต้นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของสะพานที่ข้ามคลองนะคะ ของแกรนด์แคแนลที่ใหญ่ที่สุดนะ แล้วก็เป็นสะพานที่มีชื่อเสียงที่สุดนะคะ ก็สร้างตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง นะ ก็ตอนตอนแรกที่สร้างเนี่ยเป็นอาคารไม้นะคะ แล้วก็รื้อถอนสร้างให้เป็นหินนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะ ก็จะแบบว่าเห็นว่ามันแบบสะพานเนี่ยก็คือจะโค้งยกสูงเนอะเพื่อที่จะให้เรือเนี่ยข้ามไปได้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีแบบขายของค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขายซูวิเนียร์ขายแบบของอาอาหารหรืออะไรก็จะอยู่ละแวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเยอะมากอ่าก็จะได้เห็นว่าบรรยากาศว่าคนเนี่ยขึ้นไปเยอะมากนะทุกคนเราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปอาจจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะค่ะเราก็มาอยู่ที่เปียซาซันมาโคแล้วนะคะ ซึ่งเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในเวนิสนะคะ แล้วก็จะมีสถานที่สำคัญสำคัญอยู่บนบริเวณนี้ทั้งหมดนะคะนะด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นหอระฆังที่สูง เก้าสิบแปด เมตรนะคะ ปึ้งอันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณโบสถ์นะเซนต์มาร์กนะคะซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่ามันจะต้องมีการจองตั๋วมาก่อนล่วงหน้า ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปต่อคิวรอเนาะ แล้วก็ไปดูนะหอนาฬิกาดาราศาสตร์นะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆนี้ที่เป็น museum ด้วยค่ะ ตามไปเลย ค่ะเรามาต่อแถวนะคะที่หน้าโบสถ์เซนต์มาร์คบาซิลิกานะคะ ซึ่งจะไปซื้อตั๋วเข้าไปชมข้างในกันนะคะเมื่อคราวที่แล้วเรามาเนี่ยฝนตกนะ แล้วก็ไม่ได้แบบมาต่อคิวเข้านะ วันนี้เราก็ยังไงต้องพยายามเข้าให้ได้นะคะ
อ๋อ จ้ะ
ค่ะเราเข้ามาซื้อตั๋วนะคะ เราดูแค่ชมโบสถ์นะประมาณ สาม ยูโรนะคะ ซึ่ง เนี่ยโบสถ์นี้ก็สร้างมาตั้งแต่พศแปดสองสามนะคะ ก็มีศิลปะการตกแต่งแบบไบเซนไทน์ไปจนถึงเรเนซองส์นะคะ ก็ภายในก็จะ ตกแต่งด้วยทองคำเปลวนะคะ ซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็มีทองนะคะ แล้วก็มีพวกอัญมณี แล้วก็เป็นหินอ่อนหลากสีนะคะ ก็จริงๆแล้วจะมีจุดไฮไลท์ที่เป็นแท่นบูชาทองคำนะคะ แล้วก็มีระเบียงชมวิว แล้วก็มี audio guide คือถ้ารวมทั้งหมดเนี่ย เอาทั้งหมดเลยก็คือจะ ยี่สิบสี่ ยูโรเนาะ แต่อันนี้เราจะชมแค่บริเวณตัวของโบสถ์เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศกันค่ะ ค่ะด้านหลังของเรานะคะ ก็คือแท่นบูชาทองคำนะคะ ซึ่งเวลาจะเข้าไปดูเนี่ยเขาก็จะเก็บเก็บค่าเข้าเพิ่มอีก ห้า ยูโรนะ อันนี้ก็คือถ้าไม่เข้าก็คือเดินผ่านมาดูแบบไกลๆนิดนึงก็ได้นะเนี่ยเหมือนที่เราถ่ายให้ดูอยู่นะจ๊ะ ค่ะด้านหลังก็คือหอนาฬิกาซานมาโคนะคะ ซึ่งเป็นหอนาฬิกาดาริศาสตร์ที่สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า นะคะ ด้าน หน้าปัดเนี่ยก็คือจะเป็นสีน้ำเงินเนอะแล้วก็ตกแต่งด้วย ตัวสีทองนะคะ ซึ่งเป็นแบบจากราศี สิบสอง ราศีนะคะปึ้งอยู่ตรงนี้ก็ทุกชั่วโมงนะคะ ก็จะมีเสียงดังนะบ่งบอกเวลานะคะ ทุกชั่วโมงอ่ะ ค่ะด้านหลังของเราก็คือ Doge Palace นะคะ ซึ่งเป็นวังเก่านะ ก็สร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ เก้า นะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขาก็จะเป็นที่อยู่ของผู้นำนะคะ ก็คือผู้พิพากษาแล้วก็ผู้นำผู้ครองนครเวนิสนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้กลายเป็น museum และก็คือเข้าได้นะ ก็ซื้อตั๋ว ticket เข้าไปชมได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้เข้าเดี๋ยวเราไป Bridge of Sighs กันค่ะ ค่ะด้านหลังของเรานะคะก็คือ Bridge of Sighs นะคะ เพราะว่า ชั้นใต้ดินของพระราชวังดูคาเล่นะจะเป็นคุกนะคะ ดังนั้นเขาจะมีสะพานเชื่อมนะคะ เพื่อที่จะเดินไปยังคุกนะคะ ก็คือเป็นแสงสุดท้ายหรือภาพสุดท้ายของคนที่จะเดินทางเข้าคุกนะที่กำลังจะหมดอิสรภาพนะเขาก็เลยใช้สะพานนี้เป็นแบบว่าชื่อว่า Bridge of Sighs นะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่บนเรือนะ เราจะนั่งเรือไปที่หมู่บ้าน มูบูราโนนะคะ แต่ว่าเราจะไปที่ มูราโนก่อนเพื่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนเรือไปบูราโนนะคะ
ไม่ค่อยได้มาอีกแต่ที่นานเลย
อ่าก็ที่นี่จะเป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านประมงแบบหลากสีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะเราก็มาถึงบูราโนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นบ้านเมืองที่เป็นหลากสีนะ ที่เป็นจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น Instagrammable spot นะที่ทุกคนมาแล้วต้องมาถ่ายรูปแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะวนๆถ่ายรูปแถวนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับไปที่ตรงเวนิสนะคะ ค่ะสองข้างทางของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นร้านขายของเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นพวก souvenir งาน handmade แล้วก็รวมถึง งานที่เป็นแก้วด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะเราก็มาเดินเล่นนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจากบูราโนแล้วนะคะ ก็มีเจลาโต้ขายนะ เราก็ลองมาทานนะคะ ก็น่ารักดีนะ ก็ ตกลูกละ สองจุดห้า ยูโรเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าสอง
สองลูกสามจุดห้า
ลูกสามจุดห้า ยูโรนะคะ ก็มีสัญลักษณ์อันนี้ให้ด้วยบูราโนน่ารักดี จ้า
ลองชิมที่อร่อยไหม
อ่า โอเค อืม อืม ก็โอเคนะ อันนี้เป็นแบบกึ่งสตรอเบอรี่นะคะ ก็แบบเปรี้ยวๆนะ ส่วนอันล่างเนี่ยก็คืออะไรไม่รู้แหละที่เขาเขียนว่า highly recommend เราก็ลองมา อืม อืม ก็โอเคนะ ก็แบบมันๆหวานๆ แล้วก็เหมือนมีกรุบๆข้างใน เหมือนมีแบบแครกเกอร์ มีขนมปังข้างในนะคะ
โอเคไปไปเรือกันดีกว่า
ป้า จ้า เดี๋ยวเดินกลับไปที่เรือกันต่อค่ะ ค่ะบรรยากาศโดยรวมของเวนิสนะคะ ก็ประมาณนี้เนอะคือมาทีไรก็จะค่อนข้าง busy นะก็คือคนเยอะนะ แต่ว่าก็แล้วแต่นะ ก็คือถ้าไม่ได้มาก็ ก็จะไม่ได้มาไงจ๊ะ ก็มาอีกก็มาแล้วมาอีกนะ
เรามากี่รอบแล้ว
เรามาสามรอบแล้วนะ ก็ครั้งอ่า
ในที่สุดก็ได้ไปบูราโน่ใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ไป บูราโน่นะ เพราะว่าเวลาไม่ทันเหมือนกัน วันนี้ก็เกือบไม่ได้ไปนะ เพราะแบบสไตล์แล้วแบบเออเรือหยุดวิ่งกว่าจะได้ไปก็แบบว่า คนเข้าคิวรอเพื่อที่จะไปก็เยอะนะ หมายถึงว่าฝรั่งเองเขาก็ไปเที่ยวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็กลับมาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่แถวสะพานเรียลโต้เนาะ ซึ่งจะนั่งเรือ กลับไปที่ parking ของเรานะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถต่อไปพักอีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงใครดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับทริปนี้ไปก่อนนะคะ ลาก่อนเวนิส